ได้ บางเที่ยบางที่ปูบอกตรงแล้วลูกหลานก็บ่ได้เสี่ยวปัญหา อ่ารอรอติดตามรอฟังปูเนาะค่ะอามาฟังรักไม่ลืม ถึงรักต้องลืมนะคะเด้อ
ครับผม
อ่าสู้ซะก่อน
พี่น้องม้วนไปเลยมันนี่ม้วนเบิดมือครับผม
ขอบคุณเด้อเจ้าภาพก๋วยเตี๋ยวแม่เตียงนะคะมากินเด้อหลายอยู่เนี่ยเต็มอายะ อ่าผู้ใดว่าอยากกลับมากินได้นะคะ
มาติดตามนะครับผลงานเพลงนะครับ รักไม่ลืมครับผม
นานเท่าไรพี่ก็จะรอ รอเฝ้ารอไม่มี วันลืม
เฮ้ย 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 เจวันเบาแล้ว เฮ้ยเฮ้ย
รักไม่จืดจางไม่ชังไม่โกรธอะไร ถึงเธอเปลี่ยนใจ ใช่ไหมกอดอกคะเนย รักเธอหมดใจ หญิงใดหาได้เปรียบเลย ไม่มีแล้วเอ่ย เฉลยขอรักแค่ เธอ รักไม่คลอนแคลนเจ็บแสนเจ็บแสนแค่ไหน ขออวยพรชัยไปดีมีสุขเสมอ อย่าได้โศกี อย่ามีน้ำตาน้องเอ๋ย รักมันเสมอ อย่าได้เจอเพราะความปราชัยไปสลา พอสังขวัญตาถึงแม้เจ้าลืมพี่บอกให้ฟังดีๆเก็บตำกะบ่มางท่านเจ้าห่างเขาถิ่มปล่อยกลับมาใช้สิขันอาสารับรองเป็นคนทำสายน้ำเปลี่ยนใจปลา กาลเวลานั้นเปลี่ยนใจคน คำนี้คติเตือนตน ใจเวียนวนไม่ลืมความหลัง กี่ปีกี่เดือนคอยท่าตราบใดฟ้ามีดาวไม่จาง ทะเลนั้นยังมีฝั่ง คอยความหวังใจตั้งไม่ลืม น้ำบ่ท่วมหลังเป็ด เหตุบ่เกิดเป็นพอยอายสิคอยสิท่าพันเรือน เวลาโยกย้ายผันเปลี่ยน ไม่ลืมเลือนไม่ตายไม่ วางนางเอ้ยลาให้เจ้าสมโอราอย่าได้ไว้วันสวนว่าชายนี้นั้นสิฝันพออยู่ผู้เดียวเจ้าเหลือมพี่พี่นั่นบ่ลีกเลี้ยวบ่ผันเปลี่ยนหัวใจให้เขาป่าลาไหล ให้ตาวคืนมา อายเออ
อ่าผ่านไปนะคะ รักไม่ลืมผลงานการแต่งของอาจารย์สมจิตบ่อทองแม่ครู่ก็ได้ร้องนำคือกัน
ตอบครับผมถึงรักต้องลืมครับแม่ครูเป็นคนร้อง
ค่ะถึงรักต้องลืม แล้วก็เพลงหนึ่งยาเรามาถามแล้วเราว่าว่าสิล่ำเห็นเราต้องล่ำเดี๋ยวเดี๋ยวให้นั่งล่ำปางคนล่ำก็ได้ นานเท่าไรพี่ไม่ต้องรอ
รอเฝ้ารอแม้นไม่ เป็นผล
น้องไม่เจือจางไม่ชังไม่โกรธอะไร ไม่เคยเปลี่ยนใจ มีใหม่ไปจากพี่เลย รักจน หมดใจ แม้ใครเขาจะเปรียบเปยน้องขอเฉลย เปิดเผยปัญหาที่เจอ น้องลอยงดแทนบุญคุณพ่อแม่เลี้ยงมา แต่งทั้งน้ำตา อำลา พี่เสมอ อย่าได้โศกี รักพี่รักมันเสมอ ไม่มีแล้วเอ่ย ไม่เผลอรักใครมาแทนแฟนคนนี้น้องบ่มีหัวใจให้เขาไปดอกพี่บ่เคยคุยดีพอเป็นหนี้บังคับนางแม่นเสียทางเขาทิ่มปล่อยบ่กลับมาอย่าสู่กันอาสาบ่ว่าน้ำเด้ออายให้สายน้ำเปลี่ยนใจให้เธอแม้นกาลเวลาจะเปลี่ยนใจให้คน ใจน้องนั้นไม่เปลี่ยนวน ไปรักคนที่ซื่ออย่างกาย กี่ปีพี่จะคอยท่า ตราบใดฟ้ามีดาวไม่ คลายถึงใจน้องมีเพียงอาย แต่อย่าหมายรักเราต้องลืมแม่น้ำที่ท่วมหลังเป แม่นเหตุที่เกิดเป็นหอยอายอย่าคอยอย่าหาน้องเฝ้า เวลาไม่โยกย้ายเหมือนเก่า รักของเราขอให้เป็นตำนานงานวิวาห์ห้องขอให้น้ำตาน้องขอห้องลาพี่บุญบ่มีทางแล้วมันมีแป้ววางใจ น้องลาพี่พี่นั้นบ่ใส่ลายบ่เปิดนายเอาใดคันเขาไล่ล่าหนีสวยที โอ้ยนี่มีคำเออ อ้าวผ่านไปนะคะยกบักใหญ่เอาบัดนี้ ผู้ใดบ่มีหน้าที่เป็นก๋วยเตี๋ยวถ่า ผู้ใดสิเป็นนั่ง ล่ำถวายองค์เจ้าย่าเอาเอาว่าหันละเยี่ยมย่าว่ามาแล้วนิมนต์มาแล้วเพราะว่าสิล่ำให้บ่ล่ำว่าซั่นแล้วว่าอย่าให้ศูนย์เด้อว่า <laughs> เอาเปิดสิ่งให้เพิ่นเนาะ อ่าปวดซ่าๆเอาบ่แม่นย้อนหลายเด้ ผู้ใดอยากเลื่อยก็เลื่อยเด้อ อย่าบอกลีลาตัวใดก็ออกมา ไปไปหากินก๋วยเตี๋ยวบัดนี้เฮา ตำนานองค์นาคีราชินีวังบาดาลเจ้านางลูกเล่าขานเป็นตำนานหลายพันปีเป็นตำนานหลายพันปี ลูกโฮมอันงดงามผู้เปี่ยมรำด้วยบารมี สร้างเมืองสร้างความดีจนบัดนี้เป็นตำนานจนบัดนี้เป็นตำนานลูกหลานได้มากราบไหว้ขอลำถวายถวยไทยเทวี สะสมบารมีลูกมาวันนี้อยากมาขอพรลูกมาวันนี้อยากมาขอพร มาลัยขอพรพร้อมดวงดอกไม้มาตั้งไว้เพื่อบูชา อดีตหลัง ยังค้างคาลูกขอบูชาปู่ย่าให้พรลูกขอบูชาปู่ย่าให้พร กรรมใด ที่ถูกจองคุณทั้งสองต้องขอขมา เมื่อนี้มาแล้วนะกราบวันทา ปู่ย่าคำเมืองกราบวันทา ปู่ย่าคำเมือง ลูกขอลำถวายองค์เทพไทยทางวังบาดาล ช่วยทีมีปาฏิหาริย์ให้ลูกหลานอยู่ชุ่มกินเย็นให้ ลูกหลานอยู่ชุ่มกินเย็น ตำนานเล่ากล่าวว่าลูกศรัทธาขอสร้างความดี
ครับก็อย่าลืมนะครับเด้ออ่าเพราะว่าอ่า
ได้เป็นก็เป็นสักข
ครับแม่ครู่นะครับก็ย้ำนะครับ
ี ลูกหลานนี้บุญได้มาเจอลูก
เก้าศูนย์ สองศูนย์ เจ็ดศูนย์อ่า
หลานนี้บุญได้มาเจอ
มาลุ้นกันว่าอ่าหลังจากลำถวายเสร็จแล้วนะครับ
ให้พวงมาลาขอ
ขึ้นหออ่านำปัจจัยของพ่อแม่พี่น้อง
บูชาองค์ยาเทว
กับสายบุญขึ้นถวายปู่ให้
ี ด้วยบุญและบารมี
ครับปู่ตาปู่ชีพขาวนะครับสิย้ำโค้งสุดท้าย
ได้ทำบายสีสักการะบูชา
ตัวใดให้เอฟซี อ่ากด กดไลค์กดแชร์กดติดตามไปครับผม
ได้ทำบายสีสักการะบูชา องค์เจ้านางลูกขอวอนไหว ทำสิ่งใดขอให้รุ่งเรือง จงเป็นองค์นางสร้างเมืองให้เรื่องด้วยบารมีให้เรื่องด้วยบารมี ให้พวงมาลาขอบูชาองค์ยาเทวี ด้วยบุญและบารมี ได้ทำบายสีสักการะบูชา ได้ทำบายสีสักการะบูชา ลูกเจ้านางลูกขอวอนบายทำสิ่งใดขอให้รุ่งเรือง จงเป็นองค์นางสร้างเมืองให้เลืองด้วยบารมีให้ เลืองด้วยบารมี
ส่วน ครับอ่าวิธีรำถวายเนาะครับบ่ว่าจะเป็นอ่ารำถวาย ครับอ่าองค์ปู่องค์ย่านะครับอ่าเพลงผลผลงานเพลงสุดท้ายคือรำถวายองค์เจ้าย่านะครับอ่า อ่าแม่ครูบอกว่าเพิ่น อยากอ่าให้รำถวายนะครับอ่าเพื่อได้รับโชคนะครับ เอฟ ซี ที่กดไลค์กดแชร์กดติดตามเข้ามานะครับก็ขอให้สุขๆมันๆลำๆรวยๆนะครับเด้อคิดเงินให้ได้เงินคิดทองให้ได้ทองคิดอันใดก็ขอให้สมมาตรปรารถนาทุกประการครับอ่ะแอดยิ้มก็สิ ยาวเนาะครับอ่าครับยาวเลยนะครับเนาะก็รอติดตามอีกเทื่อนึงครับว่าอ่าแม่ครูเพิ่นสิพักโดนบ่อ่าหรือว่าจังใดนะครับอ่าก็รอติดตามนะครับ ก็อย่าลืมงวด หนึ่ง สิบหกสิงหาคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบแปดครับบ่ว่าจะเป็นเก้าศูนย์หกศูนย์ สองศูนย์เจ็ดศูนย์นะครับเนาะอ่าครับผมก็ให้ เอฟ ซี ทุกๆท่านโชคๆมันๆนะครับอ่ารอติดตามครับแอดยิ้มแอดไอแอดแตงโมนะครับนำ ปัจจัยของพ่อแม่น้อง เอฟ ซี นะครับขึ้นถวายให้แล้วครับกู สิให้โค้งสุดท้ายตัวใดนะครับเนาะมื้อนี้นะครับทั้งอ่าคุณแม่เตียงทองนะครับคือว่าทีมงานแม่มาดามนะครับเฮ็ดก๋วยเตี๋ยวนะครับอ่าก๋วยเตี๋ยวถวายอ่าหรือว่าเฮ็ดโรงทานนะครับอ่าเก้าสิบถ้วยอ่าเก้าสิบถ้วย ครับเก้าสิบถ้วยก๋วยเตี๋ยวเก้าสิบถ้วยพุ่นน่ะ
ดูหน้าตาน่าอร่อยมากเยี่ยม
ครับผม
นี่คือป้าใส่บักถั่วดินให้ไปเนี่ย
ปาด เป็นเป็นเป็นคิวนักร้องกินได้บัดนี่
อุ้ย
นักร้อง
อ่าครับเป็น
บาดนี้เบิ่งดูบ่บ่ได้บ่ทันส่งเด้อปูเดี๋ยวลูกหลานขอสันกัน
ระดับครูบาอาจารย์กินแล้วว่าจะเป็นอาจารย์สมจิตบ่อทองนะครับอ่า
เอ้ยเบิ่งน้ำพริกกะปิ
กะปิ
อ่าปลอมกายแล้วมื้อนึงแต่งตัว
แซ่บ
เออครับ
แซ่บแซ่บมากเลยพี่น้อง
ถอดชุดแล้ว
ป้าดแซ่บอย่าบอกใครได้เยี่ยม
ใส่สุดใส่สุดกินก๋วยเตี๋ยวแล้ว
ใส่ชุดกินก๋วยเตี๋ยวแล้ว
ก๋วยเตี๋ยวก๋วยเตี๋ยว สุดกินก๋วยเตี๋ยวเครื่องงามวะ
ก๋วยเตี๋ยวย้อน ก๋วยเตี๋ยวย้อนเนี่ยย้อนผู้ใดสิมาเกียดจงย้อนซะก่อน
แสดงว่ามีเก่าเรื่องวันนี้เนาะ
ต้องย้อนซะก่อนแม่นบ่ โอ้ขอทาขอทา
บรรยากาศนะ จักถ้วยก็แม่ครู่
เก้า
เก้าสิบถ้วยนะครับอืม
เออเปลี่ยนถ้วยรอบ
ครับเบิ่ง
เออคือแสบ
ไหมมัน
วิธ
ปวดแสบีเกิน
อ่า
ถ้วยหน่อยๆไหม
เพิ่งพอแล้วกินก๋วยเตี๋ยวบักพริกบัดนี้ป๊าดถึงกะปิเอาใส่นี่เนี่ย
เปลี่ยนกันเลยไหม ถ้วยมันใหญ่พุ่น
เบาแล้วก็กิน
กลับมาเด้อ
ลูกชิ้นเก้าสิบกัน
อ่า อ่าแม่ครู่ซิมแล้วลูกชิ้นเก้าสิบอ่าครับอ่า
ลูกชิ้นเก้าสิบ เก้าสิบครับผม
บางทีกับ
พาไป
กับเยี่ยม
จิ้มกะปิได้บาดนี่ โอ้ยน้ำลายไหลเอ
ก๋วยเตี๋ยวเก้า
อ
ก๋วยเตี๋ยวเก้าสิบยอด
กินย้อนยุคย้อนยุค
<laughs> เออ
เดี๋ยวย้อนยุค
อ่า ครับอ่า
คนน่ะกินสดๆเลยผม
ย้อน
ครับ
ย้อน
กระสุนเก้า
พี่โก้ใส่พริก
ย้อนกระสุนเก้าว่าซั่นอ่า
อุ้ยพริก
เยี่ยนกินก็แซ่บอ่ะเนี่ย
อื ม
มาตัวพริกโซ่วันนี้
ครับ เบิ่งปูสิกินบักโอ้ยเบิ่งแล้วเอาพัดลมพัดไอ้ไอ้พัดลมหันมาทางไอ้
มึงพริกขวดแล้วนะ พริกขวด
ไอ้ปูเขาเนี่ย อืม
อ่อนๆ
ตายเพราะบัดเนี่ยตายเพราะกินยากแล้วบัดนี้
เฮ้ ครับเอ้ยเดี๋ยวกำลัง
อยากแล้ว
เปิดเปิด
เปิด
น้อง
บ่ได้
เห็นไหมมันเปิดให้เราเนี่ย
กัญญากำลังอวยพัดลมมาให้
เปิดให้เรา
ครับ
อันนี้ที่กิน
อ่าปล่อย ให้คุณพ่อเพิ่นกินก๋วยเตี๋ยวนะครับเนาะอ่าครับ
เด้อ
คุณใส่ฮอดหมูบัดนี้
นี่สิยำมันสิก็ได้
เอ อ โอ้ยน้ำลายใหญ่ บักนาวก็สดๆครับเนี่ยโอ้ยเบิ่งบีบโจกลงเอ้ย
บทอยากเตรียมเรื่อง
เออ
ขอให้ออกเก้าเก้ากับ
ครับเป็นบรรยากาศนะครับเนาะอ่าสำหรับแม่ครู่นะครับดึงลอตเตอรี่ครับช่วงล่ำถวายนะครับก็มีอ่าแม่ครู่ก็ให้หาหนึ่งเก้านะครับหนึ่งเก้าอ่าหนึ่งเก้าแล้วก็เก้าศูนย์นะครับอ่าครับที่ดึงมานะครับเนาะหนึ่งเก้าเก้าศูนย์ครับโชคๆมันๆเลยครับเด้อ เอฟ ซี ครับผู้ใดได้เบิ่งแล้วให้โชคๆมันๆลำๆเรื่อยๆครับอ่าแปดร้อยกว่าท่านนะครับที่กดไลค์กดแชร์กดติดตามเข้ามาสำหรับสายวิ่งสายแลนนะครับอ่าตัวเลขสายฝันเงินล้านนะครับสายฝันเงินล้านของเสียจวนนะครับเสียจวนครับเศรษฐีใจบุญนะครับที่เพิ่นแบ่งปันแนวทางมาทุกงวดครับงวดเมื่อนึงนะครับเข้าจนเป็นตะขี้เดียดนะครับเนาะอ่าครับผมหามาเต็มๆบนล่างนะครับหามาเต็มๆอ่างวดนี้ครับก็มาลุ้นกันเสียจวนว่าผู้ใดบ่ถิ่มเจ็ดผู้ใดอ่าซื้อลอตเตอรี่นี่ครับติดเจ็ดนอนถ่ารับเงินได้เลยว่าซั่นว่าอ่าครับก็รอติดตามนะครับเนาะ อ่าสำหรับเสียจวนจับคู่ให้ครับมีเจ็ดสาม สามเจ็ดนะครับสามเจ็ดแปดเจ็ดอ่าแล้วก็สี่เจ็ดอ่าครับผมโตกันฝากแถมว่าซั่นว่าเพราะว่างวดที่ผ่านมาเพิ่นซื้อลอตเตอรี่หลายนะครับงวดนี้ฝากแถมแนวว่าซั่นอ่าฝากเลยครับเด้อฝากแถมก็คือห้าสามเพิ่นนะครับเนาะอ่าครับมักก็ตามคันบ่มักก็ผ่านสำหรับแม่ครู่นะครับงวดวันที่สิบหกสิงหาคมตัวเลขคำนวณของแม่ครู่หอมหวนครับก็คือ ครับ ห้ากับศูนย์นะครับห้ากับศูนย์อ่าเพิ่นมักพิเศษก็คือเก้าศูนย์อ่าแล้วก็ เก้าศูนย์ เจ็ดเก้า เอ่อเจ็ดศูนย์เจ็ดหนึ่งนะครับเก้าเจ็ดเก้าหนึ่งนะครับเนาะอ่าที่เพิ่นมักแล้วก็สองศูนย์ว่าซั่นอ่าครับผมสองศูนย์ครับ เอฟ ซี ได้เบิ่งแล้วสุขๆมันๆลำๆรวยๆนะครับแอดยิ้มสิขอปิดเสียงไว้ชั่วบุญชั่วคราวอ่าสิปิดเสียงไว้นะครับเนาะรอสิเพราะว่าเสียวสาวเดี๋ยวเลยเด้ครับสิอ่าปิดเสียงไว้เด้อครับเด้ออ่ารอปูเฮากินข้าวแล้วเดี๋ยวแอดยิ้มถ่ายยาวสาวเดียวให้ เอฟ ซี พ่อแม่พี่น้องทั่วโลกทั่วประเทศครับได้อ่าเบิ่งบารมีของปูอ่านำกันนะครับสำหรับคลิปนี้แอดยิ้มก็ขออนุญาตครับปิดเสียงไว้เพียงแค่นี้ครับผม